อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกระแป๋งไทยแลนด์
มะเร็งเกิดจากพฤติกรรม เราก็เลยดูแลเรื่องโภชนาการศึกษาเรื่องโภชนาการ
SPF 50 อันนี้จะเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วก็ใช้แป้ง
อาหารให้ครบเพียงพอต่อวัน จะได้ทำให้เซลล์ไม่เสื่อมแล้วก็ไม่ตายไปไวค่ะ
C1
แต่เรายังไม่ถูกจริตกับการออกกำลังกายอะไรสักอย่าง
01 02 03สำหรับคนที่แบบว่าผิวสองสีคือ 03 ไปเลย
เคยจะวิ่งค่ะ แต่ไม่ได้ วิ่งได้แค่วันเดียว
02 ก็คือขาวเหลือง
ก็อยากไปวิ่งอีก ทีนี้ก็เลยพอได้มาลองโยคะ
อันนี้คือขาว เนียน
ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ ร่างกายได้ยืดเหยียด
ทาคอด้วยนะจ๊ะ
ได้ก้ม
วันนี้เราจะแต่งหน้าในแบบ
บิดเอียง
เหมือนเกาหลีนิดนึง
กล้ามเนื้อทำงานเต็มที่
แบบว่าหน้าฉ่ำวาวอะไรอย่างเงี้ย
เส้นเอ็นข้อต่อต่างๆทำงานเต็มที่ กระดูกสันหลังได้มีการโก่งโค้ง ยืดเหยียดทำให้ฮอร์โมนสมดุลภายในอะค่ะ พอฮอร์โมนสมดุลทุกอย่างเปลี่ยน เหมือนเป็นคนใหม่เลยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีขึ้นเองอะค่ะ
ประมาณนี้นะ
นอนหลับเต็มที่ หุ่น firm รอบ 11 มา พอเราได้มาฝึกโยคะค่ะ
ด้วย
โยคะมันคือการกำหนดลมหายใจการอยู่กับตัวเอง
ทาแก้มนะคะ เป็น blush on ครีมของ Revlon
การมีสมาธิกับท่านั้นๆ ให้ทำให้ได้ พอเรามีสมาธิตรงนั้นวันละชั่วโมง
Revlon นี่ดีใช้มานานแล้ว
วันละชั่วโมงไปเรื่อยๆ ฝึกวินัยไปเรื่อยๆ
ก็
เรารู้สึกว่า
สามารถทาเปลือกตาแทน blush on ได้แล้วก็
สามารถจดจ่อ อยู่กับการออกกำลังกายได้ดีขึ้นค่ะ
เป็นอายไลเนอร์ได้ blush on ได้ ของ Revlon ดี มันบำรุงผิวได้ด้วย
เราเจอการออกกำลังกายที่ถูกจริตกับเรามากกว่า เหมือนเราเจอคนที่ชอบสักคนนึงอะค่ะ เราต้องจัดเวลาให้เขานะ เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กันถูกไหมคะ ถ้าเราเจอการออกกำลังกายที่เราชอบ เราจะแบ่งเวลาให้เขาเองค่ะ จงหาการออกกำลังกายที่เรารู้สึกว่าเราไปออกกำลังกายแล้วตื่นมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปอีกอะสนุกจังเลย ถ้าเราจะเจอสิ่งที่เราชอบ
จะเป็นแบบว่าเป็น blush on หรือเป็นเปลือกตาได้ของ Revlon
หาสิ่งแวดล้อมให้มันเหมาะสม
จะมีสีส้มกับสีชมพูอันนี้เลือกเป็นสีชมพู
และทำให้เราอะอยากออกกำลังกายจริงๆ สามารถสร้างวินัยได้ แล้วมันส่งผลดีกับเรา ถูกจริตกับเรา เราทำแล้วเราชอบ เราทำแล้วรู้สึกมีความสุข เราจะทำมันเองค่ะ คนเรามีเวลาเท่ากัน ทุกคนมีเวลาค่ะแต่เราจัดเวลาให้กับเราเท่านั้นเองค่ะ
ของ Revlon เนี่ยจะทาปากได้ด้วยนะ แต่วันนี้เราจะทาปากด้วย finger cotton นะจ๊ะ ชอบตัวนี้ติดทนนานมาก
เราสุขภาพดีแล้ว เรา มีความสุขจากข้างในแล้วอะค่ะ เราก็อยากจะส่งต่อสุขภาพที่ดีเหล่านี้ให้กับคนในครอบครัวของเราด้วย
ออกเป็นสีชมพู
คนในครอบครัวมีความสุข สิ่งต่างๆที่ดีก็จะตามมาค่ะ ตอนนี้คุณแม่อายุ 75 แล้ว
แค่นี้ก็พอ
สุขภาพยังดีอยู่แข็งแรงมากด้วย เขารัก
ตามด้วย
ดีอยู่แล้วอะค่ะ ก็ไม่กลับ
มัน นิดนึง บำรุงริมฝีปาก
แม่เป็นอย่างนี้เขาก็เริ่มดูแลตัวเองนะ เขาดูแลตัวเองเพราะว่าเขา
หน้าก็จะฉ่ำวาวเป็นคนสุขภาพดี
แข็งแรงเขาจะได้ดูแล แม่ครอบครัวได้
ฉ่ำวาวแบบไม่มัน
สุขภาพ เขาก็ดีสุขภาพจิตเขาก็ดีเพราะว่าพอเขามาออกกำลังกายตรงนี้แล้วเขามีจุดมุ่งหมายนะฮะ
ประมาณนี้ นะจ๊ะ บ๊ายบาย